ในสกู๊ปพิเศษนะคะ ในช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้นะคะ วันนี้พี่ต้นหลังวังนะคะพาน้องดามาที่ไหนคะ
ครับ วันนี้นะครับที่พวกเรายืนอยู่ตรงนี้นะครับคือศาลเจ้ากวนอูนะครับที่บริเวณเขตคลองสานนะครับ ซึ่งเป็นศาลเจ้าเก่าแก่ที่มีอายุมากกว่า สองร้อยแปดสิบ ปีครับ
โอ้โหเก่าแก่มากๆเลยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเขามาขอพรด้านไหนกันบ้างคะ
คือโดยทั่วไปนะครับก็จะขอพรเรื่องความสำเร็จนะครับ ใครทำมาค้าขายก็จะขอพรให้ทำมาค้าขึ้นนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับดา DM หลวงปู่โต๊ะค่ะ
และผมต้นหลังวังนะครับ
ค่ะ ในสกู๊ปพิเศษนะคะ ในช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้นะคะ วันนี้พี่ต้นหลังวังนะคะ
ครับ
พาน้องดามาที่ไหนคะ
วันนี้นะครับที่พวกเรายืนอยู่ตรงนี้นะครับคือศาลเจ้ากวนอูนะครับ ที่บริเวณเขตคลองสานนะครับ ซึ่งเป็นศาลเจ้าเก่าแก่ ที่มีอายุมากกว่า สองร้อยแปดสิบ ปีครับ
โอ้โหเก่าแก่มากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปกราบขอพรกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อ่าใช่แล้ว
ป่ะพี่พี เอฟ ซี เดี๋ยววันนี้นะคะ ดาและพี่ต้นจะพาไปกราบขอพรนะคะณศาลเจ้าแห่งนี้กันค่ะ ค่ะพี่ต้นและที่เรายืนอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูแห่งนี้ส่วนใหญ่แล้ว ส่วนใหญ่แล้วเขามาขอพรด้านไหนกันบ้างคะ
คือโดยทั่วไปนะครับก็จะขอพรเรื่องความสำเร็จนะครับ ใครทำมาค้าขายก็จะขอพรให้ทำมาค้าขึ้นนะครับ แล้วก็หรือแม้แต่ข้าราชการก็จะขอพรให้เลื่อนยศ แล้วก็แม้แต่การค้าขายที่ดินก็แล้วแต่ขอให้ค้าขายได้สำเร็จ
อืม อืม
แล้วก็ เวลาทำการใด ๆ ก็จะประสบแต่ชัยชนะครับ
อืมค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ด้านในกันเลยไหมคะ
ไปเดี๋ยวตามเข้าไปดูกันครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวตามพี่ต้นกับน้องดาเข้าไปเลยค่ะ
จากที่เรากราบสักการะเจ้าพ่อกวนอูเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ตั้งอยู่บริเวณข้างหน้าศาลนี่เองนะครับ นั่นก็คือเจ้าพ่อม้าที่อยู่ทางด้านหลังนี้นะครับ
อืม
ความน่าสนใจก็คือเราจะเห็นว่าทำไมมีหลายคนนำผักบุ้งแบบนี้นะครับนำมาไหว้เจ้าพ่อม้านะครับ เพราะเชื่อกันว่าจะทำให้เราประสบความสำเร็จคิดสิ่งใดสมปรารถนาได้เร็วๆยิ่งขึ้นไปเหมือนกับม้านี่เองนะครับ ที่มีความว่องไวในการวิ่งนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปขอพรเจ้าพ่อม้ากันค่ะ เซงกงเบ๊ไก่เชงกงเบ๊ไก่เซียงกงข้าพเจ้า
มีเกร็ดความจริงอีกข้อหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับหลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงปู่โต๊ะเนี่ยท่านก็มีเชื้อสายจีนแต่เดิมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ มีเรื่องเล่านะครับ สั้นๆนะครับว่ากันว่าครั้งหนึ่งที่ ท่านเจริญกรรมฐานอยู่ในโบสถ์เนี่ย ท่านก็ได้นิมิตเห็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับเปล่งรัศมีแล้วก็ได้ ชักชวนให้หลวงปู่โต๊ะ ฉันเจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลกินเจนะครับแล้วหลวงปู่โต๊ะก็ยึดถือปฏิบัติฉันเจในเทศกาลกินเจและ ท่านหลังจากที่ท่านเนี่ยได้กลับมาจากพุทธคยานะครับท่านก็ได้ฉันเจทุกมื้อตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ และนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมเนี่ยเราอาจจะเห็นรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมประดิษฐานอยู่ที่บริเวณข้างบนศาลาวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ และนอกจากรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมเนี่ย ก็ยังมีวัตถุมงคล เจ้าแม่กวนอิมองค์เล็กๆด้วยนะครับ
ค่ะและส่วนของวัตถุมงคลนะคะเจ้าแม่กวนอิมนะคะก็มีการจัดสร้างขึ้นที่วัดประดู่ฉิมพีนะคะในปีพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะก็จะมีสามพิมพ์ด้วยกันนะคะพิมพ์ใหญ่นะคะจำนวนการสร้างหนึ่งร้อยแปดองค์นะคะและก็จะมีพิมพ์เล็กทั้งสองแบบด้วยกันนะคะแบบที่หนึ่ง หนึ่งร้อยแปดองค์และแบบที่สองนะคะจำนวนห้าร้อยองค์ค่ะ ค่ะและวัตถุมงคลนะคะ เจ้าแม่กวนอิมที่ดาเอ่ยไปทั้งสามแบบนะคะราคาเล่นหานะคะอยู่ที่ ห้าหมื่น นะคะถึง หนึ่งแสน บาทส่วนรูปภาพนะคะเดี๋ยวดาจะขึ้นให้ชมนะคะท้ายรายการนะคะว่ามีรูปแบบหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนะคะในเทศกาลตรุษจีนปีนี้นะคะในปีสองห้าหกหกปีกระต่ายทองนะคะดาก็ซิงเจียอยู่อีนะคะสิ่งนี้หัวใจพี่พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะยังไงก็เฮงๆรวยๆนะคะคิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนาทุกๆประการนะคะ ถ้าพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะชอบคอนเทนต์ special real ๆในวันหยุดพิเศษแบบนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์นะคะกดแชร์ Subscribe YouTube ช่อง DM หลวงปู่โต๊ะนะคะวันนี้ดา DM หลวงปู่โต๊ะ
และผมต้นหลังวังครับ
ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ